โผครม.เศรษฐาทวีสิน เป็นที่แน่ชัดแล้วว่านายกรัฐมนตรีของประเทศไทยคือนายเศรษฐาทวีสินที่ได้รับเลือกจากสมาชิกรัฐสภาที่ลงมติให้ความเห็นชอบ 482 เสียงให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทยซึ่งก่อนที่จะมีการรวบรวมเสียงเพื่อจะตั้งรัฐบาลควรจะมีการพูดคุยแลกเปลี่ยนต่อรองโควต้ารัฐมนตรีกระทรวงต่างๆไปที่เรียบร้อยแล้วซึ่งก็ไม่อาจจะทราบได้ต้องรอรัฐบาลชุดใหม่แถลงทั้งนี้จากแหล่งข่าวภายในที่มีการเปิดเผยว่าคณะรัฐมนตรีในรัฐบาลที่นำโดยพรรคเพื่อไทยนั้นจะมีใครบ้างมีการคาดการณ์กันไว้ดังนี้ นายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเพื่อผลักดันนโยบายเงินดิจิทัล 10,000 บาท หมอชลน่านน่าจะลาออกจากหัวหน้าพรรคไปนั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมและนายประเสริฐจันทรรวงทองจะนั่งกระทรวง DES และเมื่อมีการต่อรองว่าพรรคเพื่อไทยจะนั่งกระทรวงคมนาคมเพื่อมาควบคุมราคารถไฟฟ้าจึงทำให้ต้องแลกกับกระทรวงมหาดไทยและก็ทำให้นายอนุทินชาญวีรกูลได้เป็นรองนายกรัฐมนตรีและก็ไปควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพรรคภูมิใจไทยมีโควต้าอีก3กระทรวงจะนั่งเก้าอี้การท่องเที่ยวและกีฬาวัฒนธรรมส่วนอีก1กระทรวงต้องรอติดตาม ส่วนพรรครวมไทยสร้างชาติจะได้กระทรวงพลังงานและอุตสาหกรรมหรือแรงงาน พรรคพลังประชารัฐมีแนวโน้มว่าจะส่งพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณเป็นรองนายกและควบกระทรวงทรัพยากร ส่วนร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าน่าจะได้กระทรวงเกษตร พรรคชาติไทยพัฒนาอาจจะไปนั่งกระทรวงพาณิชย์พรรคประชาชาติจะได้กระทรวงยุติธรรมโดยมีพันตำรวจเอกทวีสอดส่องเป็นผู้ครองตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการ ข้อมูลทั้งหมดเป็นการคาดเดาว่าจะเป็นไปได้เพราะตำแหน่งรัฐมนตรีแต่ละกระทรวงก็มาจากนโยบายของแต่ละพรรคที่ได้ทำการหาเสียงไว้เมื่อครั้งเลือกตั้งและจะต้องมีการผลักดันให้เป็นจริงเพื่อแสดงออกทางด้านผลงานแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นถ้ายังไม่ถึงวันแต่งตั้งชื่อคณะรัฐมนตรีทั้งหมดอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้เสมอ ยกเว้นนายกรัฐมนตรีของไทย ขอขอบคุณสนุก .com